สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จะพาเพื่อนๆมาดูต้นกุยช่ายนะคะ กุยช่ายนี่ปลูกครั้งเดียวกินได้เป็น 10 ปีเลยค่ะเพื่อน เพราะว่าปลูกมาแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นต้นเดิมที่ซื้อมาจาก น่าจะเป็นที่คุ้งกระเบนค่ะเพื่อน ตอนไปเก็บตัวอย่างหญ้าแล้วเจ้าหน้าที่เหมือนเขามีแปลงผักด้วยถ้าจำไม่ผิดนะคะ อยู่ในเข่งดำๆซื้อมา แล้วตอนนี้ก็มาย้ายออกแล้วก็ซื้อมาเพิ่มด้วยข้างหลังโน้นค่ะเพื่อน ไม่รู้ว่าเขามีหลายพันธุ์หรือเปล่าแต่ดูข้างหลังจะสมบูรณ์มากกว่าค่ะเพื่อน เนี่ยพอโตแบบนี้เพื่อนตัดจากตรงนี้ออกไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่ ก็ประมาณเป็นเดือนเหมือนกันนะเพื่อน เดือน2เดือนถึงจะโตแบบนี้ แนะนำปลูกได้เลยค่ะ